ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำไม่ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรสวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอไม่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ อาจจะเป็นเพราะความบังเอิญของโลกหรือเปล่าเราจึงได้เจอ หรืออาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตขีดไว้นะเราจึงพบกัน ก็อาจจะเป็นเพราะเราได้เคยเป็นคู่โซเมตเป็นเนื้อคู่ กัน หรืออาจจะเป็นแค่ความบังเอิญอย่างเดียวเท่านั้นก็ว่า ไป การจะหาความจริง หาอะไรอ้างอิงว่า สิ่งเดียวที่ฉันจะบอกไป ฉันนั้นเสียใจได้รักเธอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำไม่ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอไม่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะต้องไปหาอะไรทำไมใจคนที่ลึกซึ้งสุดคำเดียวก็คือว่าฉันรักเธอไม่ว่าจะมีใครคนไหนที่สวยเลิศเลอแต่ถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ใจ แต่ฉันก็รักเธอทั้งหัวใจ แต่ได้เจอกับคุณหัวใจก็ไม่คุ้น ยิ่งเห็นก็ยิ่งดีก็ยิ่งดี ถ้าไม่เจอกับคุณทั้งวันก็คงดี จะหาไม่ที่สุดเลย คนที่บอกไม่รู้เป็นไง มีอะไรก็ชอบร้องเพลงก็รู้ไหม เดิมแหละใช้มาก็เพื่อบอกความในใจ อยากจะบอกรักอยากจะบอกรักจะไม่ต้องรักรักรักเธอ yeah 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 ก็อยากรักอยากเป็นผู้รักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า หากคุณจะบอกว่าไม่ จะขอให้ฟังเพลงนี้อีกครั้ง โอ้ ได้โปรดเธอทำให้ผมบ้าง หลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง Yeah, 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 yeah. ช่วยกันนะ ใครก็บอกว่าน่ารักชอบมาในใจ เห็นใครๆก็บอกว่าผมสวยๆจะชูจะตายผมได้ฟังบ่อยๆแล้วปวดเสียแล้วก็เลยผิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว แต่วันที่เดินเข้ามาผมจะได้นั่งมองตาบอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my boy ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าอยากไปไปไหน คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส ผมจะต้องลาอีกครั้งหนึ่ง Yeah, yeah, yeah. ผมเจอบ่อยที่เข้ามาแล้วก็จากไปผมนั้นโดนไป ใจ ว่าโดนสามีแล้วจะต้องปวดใจ ว่าโดนจนเจ็บไม่อยากไม่ไหวอยากไม่ไหว แต่วันที่เดินเข้ามาวันที่ยังมองตาบอกใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my boy ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าอยากไปไปไหนผมเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส ผมจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. So. แรงที่จะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ และฉันก็เหมือนคนที่โดนจะแทงข้างหลังมันทะล ถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้วกับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอนใจมันอ่อนแอรักความรักผมรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าใน ให้ฉันบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อแต่เธอทำดีที่สุดแล้ว คงมีสักวันที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ No, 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 no. Oh, yeah. Oh, yeah. เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใคร จะรู้ ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักที่แท้จริงไม่มีอะไรแน่นอนใจมันอ่อนแอแพ้ความรักรู้ว่ารักที่แท้จริงมันยิ่งกว่าใน คงมีสักวันที่ ความรักนั้นจะเป็นของ เธอ เสียงตบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี บอกตรงๆว่าประทับใจมากมาย เอาอย่างนี้แถมสักเพลงได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม จ้า เพราะว่า พี่ใหม่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากลัวจะดูไม่ถึงหัวใจถูกกำถูกเธอยึดใจมาราทีหัวใจที่สนเหมือนเด็กไม่ทันได้ไว้กับเพียงก็คงยังดีก็ยังดีก็ดีหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังคงกลัวกันได้ให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมไม่กลับหรือไม่กลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนมันอยู่แล้วฝากให้เธอเลี้ยงดู ที่อยู่กับเธอแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ยากถ้าอย่างนั้นคงต้องวานอยู่ที่นี่ ฝากให้เธอเลี้ยงดู ที่อยู่กับเธอแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ยากถ้าอย่างนั้นคงต้องวานอยู่ที่นี่ ไปเลยป่ะเขาไปเลยป่ะเขาไปเลยป่ะฉันคอยดูแหละเขาไปเลยป่ะเขาใจร้องไงตามตัวแจกฉันเลยตามใจไปเลยป่ะเขาไปเลยป่ะเขาไปเลยป่ะฉันคอยดูแหละไปเลยป่ะใจร้องไงตามตัวแจกฉันเลยตามใจ อย่ามาเร่งเราสู่ว่ารักรักที่มีต้องการอยู่ด่วนรีบร้อนขอจะฝันที่ไหนอย่าด่วนรีบร้อนอย่าผูกมันตอนนี้ อย่ามาเร่งเราสู่ว่ารักฉันยังไม่ต้องการอยู่ก่อนได้ไหม ขอชิวๆกับเธอไปก่อนได้ไหมเรารักได้แล้ว แล้วเราไปรักกัน เปิด หัวใจ และใครก็ทุ่มเทให้ไป แต่จากกัน ไม่เท่าไร อย่ามาจริงจังเร็วแบบนี้ ท่ามกลาง แสงไฟ ไม่มัวไม่ใครก็คง ไปจากกัน ชัดๆดู ไม่รู้ว่าใครเป็นใครดีกว่าไหม อย่ามาเร่งเราสู่ความรักรักที่มีต้องการด่วนรีบร้อนขอฉันฝันที่ไหนอย่าด่วนรีบร้อนอย่าผูกมันตอนนี้ อย่ามาเร่งเราสู่วาระ ฉันยังไม่ต้องการกันก่อนได้ไหม ขอชิวๆกับเธอกันก่อนได้ไหมเมื่อไรแน่ใจแล้ว แล้วเราค่อยรักกัน ช่วยกันนะ จากเป็นคนที่เฉยชา ก็ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวเพื่อหาเรื่องใส่ตัว โอ้ จะไม่นานจะเคยรักใคร ตื่นมาจับใจฉันยังรัวทุกสิ่งก็สุดโทรมกว่าจะสวยเมื่อแม้ไม่มองมัว โอ้ เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแรงให้เจอเธอดู อยากลองรักแค่เซ็งใจจบแล้วรอรักแต่ไม่รู้ Loving you is too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหม ไหมใจฉันปลิว กูรักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป โอเค Too much, so much, very much จู่ๆก็กดกันใจเปิดไปช่องไหนก็รักดูฉันรักแรกก็ดูกันกันวันน่ารักใช่ไหม แล้วสิ่งนางเอกเขาหลับวันพูดกันกับอย่างรู้สึกแค่สุดการที่บางครั้งของทางไปที่บางครั้งนอกจากจะทำชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่ไปดูวันนั้นที่ผมอยากจะเล่าส่วนเราเราในใจฉันเป็นแล้วรักชีชมพูไม่จำกับ Love you too much, Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไปถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิว กูรักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป I hate to lie กูแค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย